เราจะไปไหนกัน
ไปสามวัดเลยวัดหลวงพ่อวัดกะเหรี่ยง
วัดหลวง
ไปวัดแรกก่อนวัดหลวงพ่อ พ่อกลับมา อันนี้ที่ว่าโบสถ์จมน้ำป่ะ
ใช่ครับ
อันเนี้ย
ใช่ครับอันนี้แหละครับวัดจมน้ำ
อ๋อ จะได้แสงไม่มีเนาะ โอ้แล้วแสงไม่มีแล้ว
อันนี้
มีฟ้า
วัดจมน้ำนะคะ อันนี้คือทำไมวัดจมน้ำอยู่อะคะ
ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเขาจะกักน้ำน้ำก็จะท่วม เรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้ก็คือวัดเก่า
จะขึ้นเรื่อยๆ ใช่ครับ
วัดเก่าหลวงพ่อ
อันนี้จะเป็นวัดเก่าของหลวงพ่ออุตตมะครับวัดนี้สร้างตั้งแต่2489ครับ
โอ
จม้น้ำตอนสร้างเขื่อนตอน2527เนี่ยครับ
จมน้ำเพราะสร้างเขื่อน
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ย้ายวัดขึ้นไปอยู่ด้านบนนู่นวัดใหม่อะครับ
อ๋อ
อ๋อที่เราเห็นเจดีย์ทองทองอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ
นี่นะ
เนี่ยครับส่วนตรงกลางนี้จะเป็นกุฏิหลวงพ่ออุตตมะครับ
อืมตอนนี้หอระฆัง อ๋อ
ส่วนทางด้านหน้าทางโน้นจะเป็นตัวโบสถ์ครับ
โบสถ์ใหญ่นั่นนะ
ครับผม สมัยก่อนก็คือโบสถ์ขนาดนี้ก็คือใหญ่มากแล้วครับ
ใหญ่มากอะ ตรง24อ่ะปีโห
ใหญ่ใหญ่มากครับวัดนี้วัดใหญ่นะครับ
ใช่ไหม อืม
สมัยนี้สมัยนั้นนี่ก็ถ้าวัดใหญ่ขนาดนี้ก็คือเป็นวัดใหญ่แหละใหญ่มากครับ
ร่ำรวยพอได้ <laughs> จะสร้างได้ขนาดนี้นะ
พอได้ครับ ครับผม
อืมงั้นโหวตกุฏิ
ส่วนวัดใหม่ก็คือระยะเจดีย์กับวัดนั่นกิโลหนึ่งแล้วครับ
อืม ทุกคนจะมา ตรงนู้นใช่ไหมตรงนั้นขึ้นได้ไหมคะ
ตรงนั้นขึ้นไม่ได้ครับน้ำท่วมหมดแล้วครับ
ไม่ได้แล้วไปแล้ว พอสร้างเขื่อนเลยน้ำท่วม
อ๋อ
ครับผม
อืม
กุฏิหลวงพ่อหลังนี้ชั้นล่างทำด้วยเหล็กรางรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมีคนนำมาถวายเหล็กรางรถไฟอะครับ
อืม
ท่านก็เลยทำเป็นคานหนุนอยู่ด้านล่างครับ
อืม
มันไม่จมลงไปอ่ะ
ครับผม
ไม่ซุด
แต่ถ้าช่วงเมษาก็จะเดินได้ตั้งแต่หอระฆังนู้นนะครับเดินเที่ยวได้เลยครับคือน้ำจะแห้งถึงพื้นดินเลยครับ
คือน้ำ แห้งเลยเหรออ๋อ แปลกดีเนาะ
แต่ต้องเป็นช่วงเมษา
ใช่ครับ
ก่อนมันก็คงเป็นพื้นที่ดินไอ้นี้ไม่สูงได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูซุ้มกำแพงโบสถ์ครับ
โอ้ยังมีพระอยู่ข้างในเนี่ยพระพุทธรูปอ่ะ
อืม อ๋อเรือเข้าได้เหรอคะ เดี๋ยวขอมุมนี้หน่อยเออ
แป๊บ
ขอมุมถ่ายเรือเออถ่ายรูป สวยจ้ะ โอ้
อืม
ขอมุมถ่ายเรือ
จอดตรงนี้
ติดช่องให้อาจารย์หน่อย
จอดไม่ได้ครับ
จอดไม่ได้แล้ว
มันไหล
เรือไม่มีเบรกครับ
อ๋อเหรออาจารย์ใช้ความสามารถเอา
ใช้ความสามารถล้วน
ต้องใช้ความสามารถเอาเฉพาะ
ๆนี่
เรือมันจะไหลไปเรื่อยๆครับ นี่เขาเริ่ม มายกพระออกครับพระพุทธรูปครับ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
คือเขาจะ
ไอ้นี่
เขาเปลี่ย
ยกออกไปเพราะว่าน้ำกำลังจะท่วมไหมครับ
นถ่าย อ๋อเหรอมันจะขึ้นไปอีกเหรอ
เพราะ ใช่ครับน้ำจะขึ้นไปอีกเนี่ยเขาเริ่มย้ายออกไปแล้วครับ
โอ้ เดินที่มันเป็นตะไคร่นี่เหมือน น้ำตอนหรือเปล่า
ก็น้ำจะอยู่ยอดนู่นนะครับยอดหน้าต่างครับ
โอ้โห มันไม่ท่วมไอ้ตรงพวกนี้หมดเลยโอ้มันเป็นแพ
เป็นแพครับ
ไม่ท่วมหมดเนาะ
จะเริ่มย้ายออกไปเรื่อยๆแล้วครับ
อ๋อถ้านั้นก็จะ
เพราะว่ายังไงน้ำก็ท่วมฐานแน่ๆอยู่แล้วครับ
เนี่ยท่วมไปกับน้ำแน่ อืม โอ้ใหญ่เนาะ แต่ว่าน้ำลึกมากอะตรงนี้ ภาพสวย ทีนี้จะได้ถ่าย รูป ยักษ์ นี่ยักษ์
อ่า
ท่านี้สวย
ทำไมมียักษ์อ่ะ
เฝ้า
อ๋อนี่คือขนออกเหรอคะ
ใช่ครับขนออก
อ๋อ
น้ำท่วมเดี๋ยวน้ำท่วม
เดี๋ยวน้ำท่วมครับ เดี๋ยวพอน้ำแห้งเขาก็มาตั้งใหม่
อ๋อช่วงอ๋อเรามาวันที่เขาขนกันพอดีเลย ก็เริ่มทรุดโทรมไปตามวันนะคะตามวัน
ก็ผุพังไปเรื่อยนะ
ผุพังไป
เรือเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วครับในโบสถ์นะครับ
อืม
เพราะว่าพอเข้าไปแล้ว เรือมันกระแทกตัวโบสถ์นะครับ
เดี๋ยวมันก็แทงเดี๋ยว
พอกระแทกตัวโบสถ์แล้วปูนแช่น้ำมันอ่อนนะครับ
ใช่เนาะ
ปูนแช่น้ำอ่อนพอกระแทกปุ๊บหล่นปั๊บครับ
ซึม ผุพังไปเลย
อันนี้เราผ่านไปทางนี้วนนิดนึงได้ไหม
ครับผม ต่อบนอีกรอบนะครับ
ค่ะอาจารย์จะขอถ่ายรูปหน่อย
บนทาง นี่
นี่คือโบสถ์ของหลวงพ่อนะคะ โบสถ์เก่า ก่อนที่จะมีน้ำเข้ามา น้ำมาท่วม เพราะทำเขื่อนนะคะ ก็จะได้เห็น ซาก อารยธรรมนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองของสมัยก่อนๆนั้นนะคะ เนี่ยมุมนี้สวยจังคะ อืม
ที่เหลือเข้ามาแล้ว อ่า นี่ ต่อไปเป็น
ต่อไปเป็นวัดสมเด็จวัดไทยครับ
วัด สมเด็จ
ครับผม
อ๋อวัดที่อันนี้คือวัดมอญเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่วัดมอญมีวัดไทยก็คือวัดสมเด็จ
แล้วก็วัดกะเหรี่ยงสามวัดนะครับ
แล้วก็วัดกะเหรี่ยงนะคะ